สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้น้ำเชี่ยสิพาไปตามแนวทาง เลขบนแม่กทมเนาะ
ครับ
ค่ะ หลังจากงวดว่าหันเลขบนแม่เพิ่นให้วิ่งเก่า เข่าเก่านะคะท่านผู้ชม เพิ่นให้ซี่กับเก่าเข่าเก่าค่ะ ให้ซี่กับเก่าเข่าเก่า เลขล่างเดินดีเนาะเถ่า
เนี่ยเลขล่างนี่ถือว่า เลขวิ่งก็เดินดีครับผมเพอเพอเลขประกบคู่เข่าตรงๆแมนครับ
อืม โอ้สองงวดติดพุ่นเนาะ ค่ะศูนย์หกกับแปดห้าค่ะ ต่อมาแม่เพิ่นหลุดตัวประกบเนาะ
ครับ เขาวิ่งเจ็ดครับผม
ค่ะ เอามีเขามีหลุดเนาะค่ะท่านผู้ชม ก่อนอื่นจะไปรับชมรับฟังตัวเลขของแม่กทมขอบคุณแนวทางแม่เด้อค่ะ เอ่อภาพบรรยากาศนี่ก็คือ วัดที่เฮาไปปล่อยเต่าเนาะ
ครับผม
คือวัดหยังเถ่าเที่ยวเพิ่นอยากไปเที่ยวไป
วัดนิโรธ พิมพารามครับผม
ค่ะ
ยุทธทาง จะเข้าอุดรครับพี่น้องแต่มาจากทางสกล
ที่น้ำเชี่ย ไปแก้บนเนาะ
ครับ ก่อนถึงพระธาตุโพนทอง
อืมนี่แหละค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ โอ้กว้างใหญ่เด้อค่ะท่านผู้ชมกว้างใหญ่บรรยากาศดีมากค่ะ ไปดูอยู่กับเก่ามาเชีย ค่ะ เอาไปเบิ่งแนวทางแม่กันเลยเนาะ
ครับผม
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม แม่กทมคลิปนี้เป็นเลขบนบ่มีเสียงเด้อค่ะมื้อนี้บ่มีเสียงเอ่อ คลิปนี้บ่มีเสียงสิมีน้ำเชี่ยค่ะ
ครับ
อ่าน้ำเชี่ยเอามาเว้าเอาค่ะ แม่เพิ่นส่งมาให้แล้วค่ะท่านผู้ชมโทรมาบอกแล้วค่ะ เอา เลขล่างน้ำเชี่ยก็ลงไปแล้วเด้อค่ะ เลขล่างแม่เบิ่งเด้อค่ะ น้ำเชี่ยเก็บไว้ค่ะเบิ่งเนี่ย
แม่นตรงๆเลย
ระวัง
เลขระวังนี่
ค่ะ ระวัง เลขระวังน้ำเชี่ยเคยถามแม่แล้วดิค่ะ แบบว่าเพิ่นมีหลายสูตรแม่ค่ะ มันเด่น เอ่อคือจังแม่ เอฟ ซี พ่อ เอฟ ซี เพิ่นสอนจังซี่เพิ่นจะมีหลายสูตร แต่ว่าเพิ่นจะปักหลักที่ว่าสูตรใดที่โดดเด่นจังซี่นะ
ครับ
สูตรสูตรรองเนี่ยก็ คู่ใดคู่หนึ่งที่เด่นจังซี่เพิ่นก็ คาใจจังซี่บางทีเด่นสูตรเด่นก็บ่มาไปเข้าสูตรรองจังซี่นี่ล่ะเพิ่นเลยเอาดึงมามันก็เลยเป็นเลขต้องระวังอีกคู่หนึ่งจังซี่สองคู่จังซี่เนาะ
ครับ
ค่ะ นี่ คักบ่ค่ะ โอ้เต็มเต็มเลยค่ะ มางวดล่าสุดนี่ เน้นวิ่งเจ็ดค่ะท่านผู้ชม เข้าวิ่งค่ะ เอานี่เลขล่างนะคะเลขล่าง แม่เพิ่น เอ่อ ส่งไลน์มาเด้อค่ะท่านผู้ชม ส่งไลน์มา เพิ่นว่า ย่านเลขคูณย่านเลขสองคู่นี่ให้ระวังจักหน่อยในน้ำเชี่ยเพิ่นว่า ก็คือ นอกเหนือจากนี่เนาะ
ครับ
ค่ะ ก็คือ
แปดสามกับแปดหกนะครับผม เป็นเลขระวังครับ
ค่ะ ค่ะ นี่แหละค่ะท่านผู้ชม ถ้ามักให้ เอฟ ซี เอาเลยค่ะ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเลขออกตัวระวังอยู่นี่สองคู่นี่ เอฟ ซี เพิ่นสิว่า บ่เอาแล้วบ่มองแล้วอยู่นี่ เพิ่นสิมองพี่นะ ค่ะ มองจักหน่อยในเด้อค่ะท่านผู้ชมสองคู่หนึ่งค่ะ
ครับ
สรุปค่ะมีหกคู่หกตั้งแต่สิบสองคู่ล่าง ออกตรงหรือออกกลับน้ำเชี่ยก็เอาดิค่ะถ้าคิดว่าแม่นแล้ว น้ำเชี่ยกับเก่ามาเชี่ยเนาะ
แม่น
ค่ะ อย่างหน่อยต้อง เอ่อเพิ่นมั่นใจว่าต้องถือมันก็ต้องถือเฮาดีกว่าได้ซ่อมแม่ค่ะ แม่นบ่เฒ่าเฮา
ครับ แม่นอยู่
ดีกว่าได้ซ่อมดีกว่า แม่น้ำเชียแม่ เอฟ ซี น้ำเชียสิโทรมาว่าถือว่าน้ำเชียได้ซ่อมร้อยนึงแม่นี่โอ้ยค่ะ มองจักหน่อยในเด้อค่ะ เอา มาเบิ่งเลขบนนะค่ะเลขบน เลขบนแม่เพิ่นให้วิ่งเจ็ดกับสามเด้อค่ะเจ็ดกับสาม ถามว่าเด่นตัวใดเพิ่นมักหมด
แม่น
ตัดบ่ขาด ค่ะ ตัดบ่ขาด สองตัวบนเจ็ดสี่เจ็ดสามกันเจ็ดเจ็ดค่ะ สามตัวบนหนึ่งเจ็ดสี่สี่เจ็ดสาม นี่แหละค่ะบ่หลายคู่แค่นี้ค่ะ บน ถ้า เอฟ ซี มักเลขวิ่งกลับไปหาประกบกับสำนักอื่นเนาะเพราะว่าว่าหันแม่เพิ่นเขาเลขวิ่งค่ะเอาสรุปบนและล่างแม่กทมเด้อค่ะนี่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
คลิปต่อไปน้ำเชี่ยจะนำเสนอ เลขล่างสรุปเลขล่างที่ เอฟ ซี ตามไม่ทัน ค่ะสรุปเลขล่างที่ เอฟ ซี ตามบ่ทันเด้อค่ะท่านผู้ชมเลขล่างที่เพิ่นเข้าแปดเจ็ดเข้าวิ่งเจ็ดเข้าวิ่งแปดคลิปต่อไปเนาะ
ครับ
ค่ะบางท่านเพิ่นก็ว่าเลขดับล่างสามสำนักสี่สำนักคือบ่ลงบางท่านถูกแล้วไม่ต้องถามหาคือนั่นลงแถบ เนี่ย
แม่น ลงไปหมดแล้วเด้อครับผม ครับ
<laughs> บ้านนี้แม่ เอฟ ซี เพิ่นโทรมาว่าน้ำเชี่ยสรุปให้เพิ่นเบิ่งแหน่ ก็เข้าใจเพิ่นอยู่เดะค่ะเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ตามทุกคลิปก็สิคือน้ำเชี่ยนี่ล่ะ แบบว่า ก็มักเบิ่ง เอ่อช่องกินจังซี้เห็นบ่
ครับ
ค่ะก็ตามเพิ่นบ่ทันคือกัน จั่งซี้ค่ะเฮาก็อาจจะบ่ได้เบิ่งเป็นบางคลิปเนาะ
แม่น
ค่ะ <laughs> น้ำเชียก็แฟนคลับส่องกินด้วยค่ะเพราะว่ามันกินข้าวบ่แซ่บ <laughs> ต้องเบิ่งคือกันค่ะ เอานี่ล่ะค่ะเดี๋ยวคลิปหน้าน้ำเชียจะสรุปเฉพาะเลขล่างให้ เอฟ ซี เบิ่งเด้อค่ะเฉพาะเลขล่างเนาะ
ครับ
คลิปนี้เป็นแนวทางของแม่กทมบนและล่างเพิ่มเติมมาให้ระวังก็คือแปดสามกับแปดหกสลับล่างของแม่เนาะ
ครับ
ค่ะเอาค่ะท่านผู้ชมก็ได้เห็นกันแล้วค่ะแม่กทมวิ่งบน
วิ่งบนเจ็ดกับสามเด้อครับพี่น้องครับเพิ่นก็เน้นทั้งสองตัว
ค่ะ ค่ะ
ถิ่มบ่ได้เลย
แม่นค่ะท่านผู้ชมมักอาจัดคัดกับพานเนาะ
ครับ
ค่ะหลายสำนักเด้อค่ะแต่ว่าคลิปต่อไปคักบ่เฒ่า
นี่ครับผมอย่าเผลอเด็ดขาดครับพี่น้อง
อืม ค่ะแต่ว่าเฒ่าแม่ เอฟ ซี อันน้ำอุ่นแม่นบ่ที่โทรมาบอกเลขนี้ที่มา
แม่น
ล่างคู่เดียวแม่นบ่
ล่างคู่เดียวเก่ามาเชียร์ก็ได้รับสายกับแม่สดๆร้อนๆเนี่ยแหละครับผม
ค่ะ เพิ่นว่าเลขหลุดมาว่าซั่นค่ะ
แม่น
เอ่อเข้าดีบ่เฒ่าที่เพิ่นได้มา
เพิ่นก็ซ่อมๆเบิ่งไว้นำครับผมก็ถือว่าเขาดีครับพี่น้อง
ค่ะ เสียแน่บ่เสียแน่ค่ะ
แม่นของมื้อนี้เนาะ
เพิ่นว่าเลขหลุดมาแม่ได้มาเพิ่นเลยโทรมาบอกเก่ามาเชียร์เด้อค่ะท่านผู้ชมสิเป็นตัวใดอยู่นำเก่ามาเชียร์บอก
ครับ
เอฟ ซี กันเที่ยเพิ่นอยากได้เลขคู่เดียว
ครับล่างแม่น
ล่าง ค่ะเอาคลิปนี้ก็เป็นแนวทางของแม่กทมคลิปต่อไป เอฟ ซี อย่าเผลอเด้อค่ะอย่าเผลอบ่เห็นคลิปใดให้เบิ่งคลิปต่อไปนี่เด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะเอาถ่ายคลิปขออนุญาตขายครีมเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะเอาสำหรับคลิปนี้พอกันคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอาค่ะท่านผู้ชมถ่ายคลิปเนาะ
ครับผม
ค่ะยังต่อ
เช่นเคยครับพี่น้องความสวยความงาม
ค่ะ ค่ะ
ครับมีมานำเสนอให้พี่น้องซี่ครับ
ค่ะเอาขออนุญาตเด้อค่ะถ่ายคลิปเอฟซี
ครับ
เพิ่นกะทักมาทุกมื้อค่ะส่งทุกมื้อเด้อค่ะท่านผู้ชมส่งทุกวันค่ะ
ครับ
เอ่อของมีครบค่ะของมีครบแต่ว่า เอฟ ซี เพิ่นก็ได้ไวๆเด้
แม่นครับก็จะมีบางเนาะที่ว่าอาจจะมีการจัดส่งลาซาไปครับผม
ค่ะ ค่ะ
ก็มีคือกันครับ
ค่ะแต่ว่าน้ำเชี่ยนี่ของครบส่งเลยเนาะ
ครับ
ค่ะสั่งมื้อนี้ส่งมื้ออื่นค่ะ
ครับ
เอ่อก็จะมีสบู่เนาะค่ะสบู่น้ำเชี่ยล้างด้วยสบู่แล้วต่อมาก็เป็นตัวเซรั่มเซรั่ม เอฟ ซี ถามว่าใช้ได้โดนบ่ถ้าประหยัดก็ได้เดือนหนึ่ง
แม่น
ถ้าบ่ประหยัดก็จะได้ประมาณสามอาทิตย์นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมค่ะสามอาทิตย์ตอนแรกน้ำเชี่ยก็บ่ถึงเดือนแล้ว เนาะบีบใส่พู้นล่ะค่ะท่านผู้ชมค่ะ
แม่น ครับ
กับบางๆแหน่ก็ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ประมาณเดือนหนึ่งแล้วครับผม
ค่ะ แล้วก็ต่อมาด้วยแป้งตลับเด้อค่ะค่ะท่านผู้ชม
ใช้ดีครับผม
แม่นมีกันแดดพร้อมค่ะ กันแดดพร้อม นี่แหละค่ะ ต่อมา
ครับก็เป็นบำรุงผิวเป็นน้ำหอมในตัวครับผมครับ
ค่ะ ตัวโปรดเก่ามาเชียร์เด้อค่ะท่านผู้ชมเพิ่นมักใส่ค่ะ
ครับ
มันหอมไหมค่ะ น้ำเชียก็มักคือกันค่ะ แต่ว่าที่แน่ๆน้ำเชียมักนี่แล้วบ่มีฝาเนาะ
เกี่ยวกับหน้านี่แหละ
ค่ะ ต่อมาก็อันนี้ แล้วก็แป้งตลับ ทาผิวก็ใส่คือกันค่ะท่านผู้ชมบ่ใส่บ่ได้ค่ะ
ครับ
เอาทักไลน์มาเด้อค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าถ้า
ครับ
เอฟ ซี เอ่อน้ำเชียส่งเข้าไปในไลน์ให้แล้ว ให้ เอฟ ซี ระบุแหน่เด้อค่ะว่าเซรั่มหน้าเซรั่มผิวค่ะ แป้งตลับขอเบอร์หนึ่งเบอร์ศูนย์เบอร์สองเบอร์สามแจ้งมาแหน่เด้อค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ ทักไลน์มาได้ก็คือ
ศูนย์เก้าแปดสี่เจ็ดสี่ศูนย์หกแปดสาม
ค่ะ
ว่าเป็น ไอ ดี ไลน์ได้ครับผมเป็นเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์จะขึ้นน้ำเชี่ยครับผม
ค่ะเอาทักมาได้เด้อค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ